ห่อข้าวบ่าวกึ้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ในห่อข้าวบ่าวกึ้นจะมีอาหารหวานนะครับ หวานนี่ ผลไม้ ขนมข้าวต้มนะ ใส่ตรงนี้และมีหมากมี สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกึ้นสิห่อข้าวประดับดินเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันบุญเดือน 9 นะครับ ห่อข้าวประดับดินนะครับ ฮีต 12 คอง 14 ของเฮาเนาะครับเนาะ ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับเด้อ ห่อข้าวนะครับ ทางภาคอีสานเนาะ แต่ละจังหวัด ประเพณีห่อข้าวก็บ่คือกันเนาะครับ ทางบ้านบ่าวกึ้นนี่สิเป็นแบบนี้ครับ เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อนะครับ เป็นกองเป็นกอง เป็นห่อ ห่อ ห่อ มีเก้าห่อนะครับ ทำเป็นเก้าห่อ มีผลหมากรากไม้เนาะ อาหารหวานคาวใส่เข้าไปครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้น อย่างละชิ้นละชิ้นเนาะครับเนาะ นี่ เก้าห่อนะครับ นี่เอาลงไปวัด ลงไปวัด ช่วงตี 3 นะครับ ตี 3 ตี 3 พระตีกลองดึกนะครับ นี่ลงไปยาย พรุ่งนี้เช้านะครับ เช้ามืดนะครับ นี่ห่อเอาลงไปวัดนะครับ ไปยายให้บรรพบุรุษนะครับ บรรพบุรุษของเรานะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บ่แม่นแต่วันพบุรุษของเฮานะครับ ภูตผีสัมภเวสีนะครับ ได้กินนะครับ บ่าวกึ้นก็ไปยายพี่น้องเนาะ ประเพณีของบ้านบ่าวกึ้นนี่สิเป็นการไขว้กันนะครับ เนี่ย ญาติสนิทมิตรสหายเราก็ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ เชื่อมสัมพันธไมตรี นี่พี่น้องก็ให้ข้าวมาครับ ข้าวมาคนละถุง ข้าวมาเนื่องใส่บาตรเพิ่นว่านี่ ก็มีผลหมากรากไม้นะครับ เป็นประเพณีไทยเนาะ เฮ็ดเป็นกองแบบนี้พี่น้องนี่เด้ กองใส่ผลไม้ของอาหารหวานคาวนะ ใส่ไป นี่บ่าวกึ้นกำลังใส่แต่อาหารหวานเนาะครับเนาะ ยังบ่ได้ใส่อาหารคาว อาหารคาวก็มีปิ้งเนื้อ ปิ้งปลา ปิ้งปลาแห้ง ปลาหมึก เฮามีอิหยังเฮาก็ใส่ลงไปนะครับ นี่เป็นห่อรวมเป็นห่อเดียวนะครับ แล้วเฮาก็สิเอาลงไปวัดนะครับ ไปตั้งไว้ในศาลาให้เพิ่นสวด หรือก็ไปตั้งไว้ที่บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษของเฮาเนาะครับเนาะ ที่พระประธานจั่งซี้นะ เฮาก็มีไว้ในอันเนาะ หัวเปิง หิ้งพระของเฮาแน่นะครับเนาะ เป็นประเพณีภาคอีสานนะครับ บุญเดือน 9 นะครับ ห่อข้าวประดับดินนะครับ เนี่ยบ่าวกึ้นก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะ ทางบ้านพี่น้องเป็นแนวใดครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ ห่อข้าวบ่าวกึ้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ในห่อข้าวบ่าวกึ้นจะมีอาหารหวานนะครับ หวานนี่ ผลไม้ ขนมข้าวต้มนะ ใส่ตรงนี้ และมีหมากมีพลูนะครับ มีน้ำ มีเมี่ยงด้วยนะ ตำข่า ตำตะไคร้นะครับ เมี่ยง มีน้ำ นี่เป็นอีกห่อหนึ่ง เป็นห่อข้าวนะครับ ห่อข้าวกับอาหารคาวนะครับ มีกบ มีปลา มีปลาหมึก มีอะไรเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่มาเป็นห่อหนึ่งนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆ ได้ชมนะครับ การห่อของบ่าวกึ้น เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ บรรยากาศห่อข้าวบุญเดือน 9 ห่อข้าวประดับดินนะครับ หมดเดือน 9 วันพรุ่งนี้นะครับ จะไปเอาไปวัดนะครับ ไปวัดช่วงเช้าดึกของตี 3 นะครับ ไปวัด เอาไปแปะไว้ที่บรรจุอัฐิของบรรพบุรุษของเรานะครับ และนอกวัดหรือในพระประธานนะครับ ให้เพิ่นได้อันนั้นนะครับ เพิ่นได้มารับเอาผลบุญนะครับ ที่ลูกหลานได้เฮ็ดไปนะครับ บ่าวกึ้นก็จะไปฝากพี่สาวนะครับ เพราะว่าบ่าวกึ้นสิไปตลาดก่อนนะครับ ช่วงตี 2 แล้วบ่าวกึ้นก็ไป เพิ่นไปตี 3 นะครับ นี่จะมา เพราะว่าตรงนี้เราใส่กล่องโฟมแล้วเรามีใบตองรองครับ นี่ใบตองรองสองชั้นนะครับ แล้วก็วางอาหาร วางผลไม้ลงตรงนี้นะครับ นี่ทำเก้าห่อนะครับ เก้าห่อ ไปฝากพี่สาวครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่การห่อข้าวบุญประดับดินนะครับ ขอบคุณครับ